ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับผมไกด์นุกรุกทุกงานกันอีกครั้งนะครับวันนี้จะมาอยู่ที่ธนาคารธกส.จะมาแจกอะไรดีๆในเงื่อนไขปีใหม่นี้ไปดูกันนะครับผม สำหรับนายอาคมเติมพิทยานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้เปิดเผยส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจภายใต้สังกัดกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้จัดทำของขวัญปีใหม่ 2564 สำหรับกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ประกอบการหรือเป็นลูกค้าสถาบันการเงินเฉพาะกิจโดยมีรายละเอียดของธนาคารธกส.ดังนี้นะครับโครงการของขวัญปีใหม่จากธนาคารเนี่ยมี2โครงการนะครับชื่อว่าโครงการชำระดีมีคืนกับโครงการลดภาระหนี้สินนะครับผมสำหรับโครงการชำระดีมีคืนสำหรับหนี้เงินกู้จัดชั้นปกติโดยการโอนคืนดอกเบี้ยเงินกู้เข้าบัญชีเงินฝากให้แก่ลูกค้าดังนี้นะครับลูกค้าเกษตรกรและบุคคลในอัตรา20%ของดอกเบี้ยที่ชำระจริง แต่รายละไม่เกิน 5,000 บาทนะครับผม ต่อไปนะครับลูกค้ากลุ่มบุคคลกลุ่มเกษตรกร นิติบุคคลกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองนะครับในอัตรา10%ของดอกเบี้ยแต่รายละไม่เกิน 50,000 บาทนะครับผมส่วนโครงการลดภาระหนี้สำหรับ หนี้เงินกู้ NPL นะครับหรือมีดอกเบี้ยค้างชำระ 15 เดือนโดยจะ คืนดอกเบี้ยให้แก่ลูกค้าเกษตรกรบุคคล ในอัตรา20%ของดอกเบี้ยที่ชำระจริงนะครับและลูกค้ากลุ่มบุคคลกลุ่มเกษตรกรนิติบุคคลกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองในอัตรา10%ของดอกเบี้ยที่ชำระจริงนะครับทั้งนี้ระยะเวลาที่ดำเนินโครงการตั้งแต่วันที่1ธันวาคม 2563 จนถึง 31 มีนาคม 2564 เป็นระยะเวลา 4 เดือนเลยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของขวัญปีใหม่จากธนาคารธกส.นะมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ผมไกด์นุกรุกทุกงานถ้าคิดว่าดีเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และถ้าเพื่อนๆอยากขอบคุณเราเพียงแค่พิมพ์1ใต้คอมเมนต์มายังไงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ